สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบายบูพยามันจะดูดวงกับที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคําพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคําพยากรณ์ในช่วง15-31สิงหาคม2566นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาว กดอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e กดติดตามป็นลังใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ไอดีมาได้ที่ user บูพยาหรือบูพยา5 9เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวกลุ่มแล้วก็ลักนณากลุ่มกันก่อนจะมีดาวอาทิตย์นะครับอังคารแล้วก็สุขมีการโครจรยกยาา้ายราศีโดยการที่จะมีดาวสุขนั้นโครจรเดินผิดปกติ นะครับคือการพักองศาพักองศาคือการถอยหลังนะครับก็จากราศีสิงเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นตำแหน่งราชาโชคเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังได้เลยนะก็รับแต่พลังงานด้านบวกแล้วกันนะครับอิทธิพลของชาวกุมและวก็ลักนณากรมมีอนาเขตอยู่ตรงนี้ดาวประจําตัวของคุณเนี่ยคือดาวราวหูเลข8ได้โคจรน,นะครับไปอยู่ในภพเรือนที่3ของลักนาเขาเรียกว่าตำแหน่งเรือนสหัชชะ ซาชะเนี่ยหมายถึงการติดต่อการสื่อสารการเดินทางหรือญาติพี่น้องนั่นเองชาวกลุ่มลัคนากุมเนี่ยนะครับได้ดาวราหูคือดาวประจําตัวเนี่ยเป็นเลติโยกับในเรื่องของอาดาวประจากับลัคนาของคุณเป็นตําแหน่งที่ราหูเนี่ยให้คุณนะครับเพราะว่าราหูเนี่ยจะเป็นตําแหน่งที่สามเนี่ยเป็นตําแหน่งโยกหน้าที่ให้ลักษณะของการมีความโดดเด่นนะครับการแบบออกสังคมมีหน้ามีตามีในเรื่องของ ตัวเราเองนั้นจะมีในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนนิยมชมชอบอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ค่อนข้างมีแบบแนวโน้มทิศทางของการติดต่อการสื่อสารกับหลายๆสิ่งนะ่ะมักจะมีความสําเร็จที่ดีนะครับพอแล้วร่วมกลุ่มกับดาวพระศัสบดีที่เป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวลาภะด้วยนะครับกลุ่มเข้าไปนะกับดาวประจําตัวของคุณแต่พระนัสวดีกับลาหูเนี่ยนะครับเป็นดาวสองขั้วเนาะ เราอาจจะต้องพยายามปรับและผสมผสานกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆนิดนึงนะครับอยากจะบอกนิดนึงว่าชาวกลุ่มลัคนากลุมเนี่ยดูมีความโดดเด่นมีในเรื่องของออร่ามีในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการเดินทางค่อนข้างบ่อยไม่อยู่กับที่ใช่ไหมครับแล้วก็มีไปไปมาหาสู่กับพี่น้องหรือเพื่อนพ้อง หรือออกสังคมบ่อยมากๆเลยแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยมันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆแต่ชาวกลุ่มอาจจะต้องพยายามปรับและก็เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของม i n d ซ็ t ของตัวเราเองเพื่อให้เข้าและสอดคล้องกับในเรื่องของคนในสังคมนะครับแล้วก็ในเรื่องของเพื่อนพ้องแล้วกในเรื่องของการเดินทางอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะเราจะต้องแบบมีการปรับและเปลี่ยนแปลงมันจะทําให้เราเนี่ย ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเปิดเปิด,ปดมุมมองปรับไม้เซ้นปรับความคิดต่างๆแล้วมันจะไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ประสบความสําเร็จในหลายๆส่วนนะครับทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวเสาร์ที่มีการโคจรนะครับกลุ่มกับลักขากลุม่มดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพวินาศกลุ่มลักขนานะครับก็อยู่ในตําแหน่งเป็นตาจริงเป็นกเกษตรบดีเก่าด้วยนะครับจริงๆก็อยู่ตําแหน่งตรงนี้นานนะ 2ปีครึ่งตอนนี้อยู่ประมาณครึ่งปีแล้วแหละนะครับอีก2ปีเลยนะถึงจะออกไปก็ทําให้ชาวกลุ่มลักขณากลุ่มอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจเล็กๆนะครับแต่ช่วงเนี้ยอาจจะอึดใจอึดอัดใจค่อนข้างเยอะนิดหน่อยแต่ว่ารอในช่วงประมาณ18สิงหาคมมันก็จะค่อยๆฟื้นกลับมาดีขึ้นนะครับสัก5 0แต่ก็ยังเหลืออีก50เล็กน้อยที่อาจจะยังคงร้อนอบร้อนใจให้ต้อง เปลี่ยนแปลงและจัดการแก้ไขปัญหานิดหนึ่งแล้วกันนะครับแต่อยากจะบอกว่าดาวสองเนี่ยที่โครจรมากลุ่มกับชาวกลุ่มเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอ,องค์เกณ์ของนรลรลาศีด้วยนะครับดาวเสาร์เนี่ยเวลาโครจรกลุ่มรักเนี่ยเป็นองค์เก์เนี่ยแปลว่าเราจะได้ความมั่นคงเราจะได้เนื้อสักษ์ของความก่อร่างสร้างตัวการมอาีอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนได้รับ นะครับสิ่งที่ดีถึงแม้จะมาจากพบเรือนวินาศแปลว่าเราก็ต้องเงียบสันโดษหน่อยนะครับนะมันจะทําให้ตัวเรานะมีอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นนานนมนทิศทางที่ดีขึ้นการเงียบการนิ่งความการสันโดษรือว่าเราอาจจะไม่ค่อยอยู่กับที่เราอาจจะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยนิดนึงหรือเราอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะต้องแบบอึดอัดใจหน่อยเพื่อการก่อร่างสร้างตัวหรือความอดทนความพยายามแล้วเราจะประสบความสําเร็จแบบก้าวกระโดดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งองค์เกณฑ์ดังนั้นชาวกลุ่มไม่ต้องกลัวดาวเสามากนะครับเราต้องปล่อยวางเราอยากคิดเราอยา่า ซีเรียสอย่าจริงจังเกินไปเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวความจริงจังเวลามาโคโจรกลุ่มรักกับชาวกลุ่มเน่ะเราจะรู้สึกอึดอัดเพราะเราจริงจังเกินไปจริงๆแล้วอะ่ะมันเป็นที่ไม่เซตของเราถ้าเราเปลี่ยนแปลงเราวางได้อะ่ะมันก็จะทําให้เราไม่ถูกเนาะมันก็จะทําให้เราสามารถที่จะเป็นแบบอะไรที่ดีได้นะครับแล้วก็ถือว่ามีความมั่นคงความโดดเด่นได้ด้วยถ้าได้รับตาม กระแสกับดวงดาวที่เป็นองค์เกณฑ์นะครับคุณจะสามารถก่อร่างสร้างตัวได้ภายในอีก2ปีเนี้ยนะครับใครที่ก่อร่างสร้างตัวได้แล้วก็ยินดีด้วยแต่ใครที่ยังก่อร่างสร้างตัวไม่ได้อดทนอีกหน่อยหนึ่งคุณจะมีความสําเร็จเข้ามาเยือนนะครับบางคนเนี้ยอาจจะไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองเพราะาเราอาจจะเช่าบ้านคนอื่นเขาอยู่อะไรแบบเนี้ยแต่ตอนเนี้ยภายใน2ปีเนี้ยชาวกลุ่มจะสามารถสร้างหลักปักฐานได้สามารถจะมีความสําเร็จจะมี อะไรที่เป็นทรัพย์สินเป็นความมั่นคงของตัวเองได้ประสบความสําเร็จแต่มันก็แลกกับความเหนื่อยนิดหนึ่งความอดทนความกดดันนิดหนึ่งนะครับมันไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายแต่มันจะสําเร็จอันนี้คือสิ่งที่ดีที่ชาวกลุ่มต้องปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลง mindset นิดหนึ่งนะครับหรือบางคนอาจจะได้ย้ายไปอยู่ในถิ่นแดนไกลเพราะวินาศเนี่ยนะครับแปลว่า ถิ่นลึกลึกลับหรือลึกลับหรือจังหวัดที่เราไม่เคยไปเราอาจจะได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศหรือย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดที่เราอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะแต่ย้ายไปแล้วมั่นคงแล้วก็ดีด้วยนะครับไปปักหลักอยู่ที่อื่นอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของคุณคือราศีมีนคลองด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรไปตำแหน่งราชาโชคเลยนะครับและมาจากเรือนลาภะด้วยทําให้ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มมีการเงินที่สัพพัสมากๆนะครับการเงินที่ดีการเงินที่ต่อย,ยอดที่พัฒนาเป็นตำแหน่งราชาโชคได้แล้วได้อีกนะครับ แต่มีดาวราหูกลุ่มอย่างที่บอกต้องมีการพลิกแพลงต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการปรับมุมมองปรับ mindset ใหม่เราถึงจะมีความสําเร็จกับในเรื่องของการเงินนะครับสามารถที่จะมีการเงินประสบความสําเร็จมีรายได้เข้ามาเป็นเกาะเป็นกรรมนะครับใครที่ทําการลงทุนค้าขายก็จะมีลูกค้ามาติดต่อมาซื้อมาขายนะครับแบบเนี้ยมากขึ้นนะก็ประสบความสําเร็จได้มากขึ้นเนาะแต่เราต้องรู้จักแบ่งทาร์เก็ต กับในเรื่องของลูกค้าใหม่บางทีเราอาจจะต้องไปทำแบบ i v l r y e อ y ออนไลน์หรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันน่าจะเป็นการตอบโจทย์ทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วการหาเงินของเรามันจะดีขึ้นมันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรได้2ทางอะ่ะนะครับแทนที่เราจะแบบได้ทางเดียวเราก็ได้2ทางเลยแบบนั้นเป็นต้นเราต้องรู้จัก รับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงน,น,น,นะครับในเรื่องของกลยุทธ์การคิดการตัดสินใจเพราะพระราชาบดีกับราหูเนี่ยมันเป็นดาวสองขั้วเราจะทําแบบสุดตรงไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้เราต้องทําแบบผสมผสานนะครับในการหาเงินแล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะก็โอเคถือว่าการเงินไปในท,ทางที่ค่อนข้างดีมากๆเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานคือราศีพิจิกของด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปอยู่ในเรือนปัตตานีนะครับในช่วงประมาณ1 5บหถึงสิสิงหาคมหลังจากนั้นเนี่ยดาวอังคารเนี่ยนะครับจะย้ายไปที่ราศีพบเดือนมอรณะและเป็นตําแหน่งมหาจักรช่วงแรกะนะครับประมาณ1 5บหถึงสิดเนี่ยดาวการงานของคุณไปอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ย ดูเหมือนจะดีนะเพราะมันเป็นตำแหน่งที่เลงกับหลักขนาด้วยแต่ตามจริงแล้วอะ่ะมันจะเป็นความอึดอัดความรู้สึกที่อาจจะดูแบบเครียดวิตกกังวลน,นิดนึงเนาะในช่วงประมาณ15-18 3สวันอดทนเอาอีกนิดหนึ่งพอเวลาดาวอังคารเนี่ยโคจรไปเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนมอรณะเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะครับมาจักเนี่ยนะครับในตามโบราณบอกว่ามาจัก ฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้บุกบันฟันฉงเฉงนะครับแล้วก็อะไรนะมีคงกรตนะครับอะไรมียศหน้ายำเกรงอะไรสักอย่างเนี่ยมันแปลว่าเราจะได้ยศได้ตําแหน่งนะครับแต่ดาวมหาจกรมันไปอยู่ในเรือนมอรณะใช่ไหมครับมันแปลว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นแนานโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมรณะเนี่ยแปลว่าจบสิ้นและเริ่มตน้นมันแปลว่าเราเนี่ยมีโอกาสจะได้ตําแหน่งชื่อเสียงเกียรติยศ ในถิ่นแดนไกลเพราะมรณะแปลว่าแดนไกลหรือแปละว่าเปลี่ยนแปลงจากที่เดิมตายจากที่เดิมนะครับไปทํางานที่ใหม่อันนี้คือความหมายของมอรณะนั่นเองนะครับและชาวกลุ่มลักนณากลุ่มเนี่ยบอกเลยว่ามหาจักรเนี่ยแปลว่าตําแหน่งชื่อเสียงแต่เราต้องใช้ความบุบันนะอย่างที่เขาบอกว่าบุบันฟันฉงเฉงอะ่ะแปลว่าเราต้องใช้ความอดทนต่อการที่เราจะต้องไปอยู่ในต่างจังหวัด ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศไปเลยที่เราแบบเป็นอะไรที่เราไม่เคยไปไม่เคยทํามาก่อนแต่มันจะสําเร็จแล้วก็ดีงามนะครับในตําแหน่งมหาจักรนั่นเองเหนื่อยแต่ได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่มีสิ่งที่ดีแบบคูณก้าวกระโดดเลยนั่นคือคุณของมหาจักรนั่นเองนะครับดังนั้นบอกเลยว่าชาวกลุ่มลัคนากลุ่มใครที่อยากจะออกจากงานแล้วอยากจะเริ่มต้นใหม่ที่ดีเพราะมีความรู้สึกอึดอ,ดอดัดความรู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้อในอดีต มันกาลังจะเปลี่ยนแปลงมันกาลังจะจบสิ้นไปละคุณกําลังจะมีอนาคตใหม่ที่ดีนะครับเพราะมรณะคือการเปลี่ยนแปลงใครอยากเปลี่ยนงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้นะครับแล้วก็ดีด้วยเพราะว่ามันเป็นมหาจักรวิ่งเต้นนิดนึงแต่มันจะสําเร็จแล้วก็มีงานให้คุณนะครับได้แบบนี้เป็นต้นเนาะแต่ก็ต้องใช้ความอดทนนิดหน่อยเพื่อให้ทุกอย่างมันประสบความสําเร็จมากขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การงานแล้วต่อไปความรักกันบ้างอิทธิพลความรักของชาวกลุ่มลักขณากุมคือราศีสิงห์ของด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งะครับได้โครจรตกเรือนอลิในช่วงประมาณ15-18ถึงสิสิงหาคม3วันเหมือนเดิมนะครับดาวความรักตกเรือนอลิจะมีปัญหาให้ต้องปรับต้องจูนต้องแก้ไขเป็นมหาจักร มันก็ถือว่าโอเคแหละเป็นการบกบ่าฝ่าฟันกับการแก้ไขปัญหากับความสัมพันธ์ที่มันไม่ลงตัวหรือมีปัญหาในอดีตกําลังจะคลี่คลายเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยกำลังจะโครจรเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นตําแหน่งกเกษตรบดีในช่วง18สิงหาคมอดเอา3วันแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับเพราะการเปลี่ยนแปลงมันจะดีขึ้นเพราะความรักความสัมพันธ์จะมั่นคงเป็นกเกษตรบดีด้วยนะครับมันก็จะทําให้ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มนั้นมีความสําเร็จ มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้นนะครับทําให้ความรักนั้นมีโอกาสที่เรากับเขาจะได้คอมมิตเมนต์ต่อก,กันนะครับหรือความสุขความสมหวังที่เราอาจจะมีปัญหามันแก้ได้มันหลุดพ้นแล้วนะครับพอผ่านเรือนอริมาก็คือเรือนปัตตนินะครับก็คือเรือนเพศตรงข้ามมันก็เลยทําให้เรามีโอกาสที่จะได้ เจอกับคู่ของคนหลักมากขึ้นนะครับดูแลเอาใจใส่ดีนะครับเหมือนมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความโดดเดน่นมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวมากขึ้นแต่มันจะมีความร้อนอกร้อนใจเล็กๆคือชาวกลุ่มลัคนากลุ่มเนี่ยเวลาเราผ่านปัญหามาแล้วจากเลือนอลิเนี่ยนะครับแล้วเข้ามาเป็นเกษตรเนี่ยเราจะคิดว่าทุกอย่างมันดีหมดเพราะว่าอะไรครับเพราะคู่ของคนรักก็รู้สึกเอาใจใส่ดูแลกับเราดีมากขึ้นหลังจากที่มันผ่านอลิมาแล้วนะครับ แต่ตัวคุณเองต้องอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าดาวดาวของคู่ของคุณเนี่ยนะครับมันยังมีโอกาสแนวโน้มที่ดาวปัตตนีเนี่ยเป็นเกษตรบดีมันหมายความว่าคือคู่ของเราเนี่ยนะครับอาจจะเอาแต่ใจนิดนึงเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวศูนย์กลางสุริยะจัก,กรวาลน,นะครับเขาแปลว่าอ,อีโก,โก้คือจริงๆอะ่ะ ถ้าถ้าคุณยอมลงให้เขาเขาก็จะลงให้คุณทุกอย่างมันก็จะสําเร็จมันก็จะ successful มันทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเรานะครับไม่อดทนไม่ไม่อะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีปัญหาเล็กๆเข้ามาให้เราต้องรู้สึกร้อนอกร้อนใจนะครับดังนั้นชาวกลุ่มลักนณากลุ่มความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสไปในทิศทางที่ดีถ้าตัวเราเองไม่เร่งไม่รีบนะครับแล้วก็ไม่กดดันเกินไปเพราะเราผ่านปัญหามาแล้วเนี่ยเราก็พยายาม ให้เราประคับประคองไปค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันไปนิดหนึ่งนะครับพยายามให้ความสําคัญกับคู่ของคนรักมากๆเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตรบดีเนี่ยในเรือนคู่เนี่ยแปลว่าบางทีคู่อาจจะเอาตัดใจหน่อยนะครับเราก็ต้องแบบพยายามเทคแคร์ดูแลเขาแล้วเขาก็จะยอมรับเราให้การสนับสนุนเราแล้วก็ ความรักก็จะมั่นคงดีขึ้นนะครับมีความรักความสัมพันธ์ที่โดดเด่นนะครับจนคนอื่นอาจจะดูอิจฉาก็ได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะถ้าเรายอมเขาหน่อยทุกอย่างก็จะดีขึ้นแล้วก็จบลงได้ด้วยดีด้วยเช่นกันนะครับคําว่ายอมไม่ได้แปลว่ายอมทุกอย่างแต่แปลว่าดูแลเอาใจใส่แล้วก็เทคแคร์นะครับแบบนั้นน่ะเนาะมันน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กันและกันได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้ความรักนั้นมั่นคงแล้วคุณจะได้คอมมิตเมนต์นะครับหรือความรักความสัมพันธ์ ที่ลงตัวได้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องบูพยาดด้วยนะครับขอบคุณครับ